วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ตลาดนัดนะคะที่ตรง สถานีรถไฟสามเสนนะคะ ร้านปังปอน ปลาหมึกสดย่างนะคะ รับคนละครึ่ง เราชนะรับหมด ถูกมากเลยนะสิบบาทนะคะ เป็นกระดูกอ่อน ถ้าเป็นเนื้อก็สิบบาทนะคะ หนวดก็สิบห้า มีไข่ปลาหมึกไข่แท่ง ถ้าเป็น หมึกกระดองก็หกสิบเนาะ เขาอร่อยแต่ took zaa กินหมึกไข่ หมึกไข่ยี่สิบคนจะชอบหมึกไข่ ดูหน้าแม่ค้าอร่อยมากเลยนะน้ำจิ้มรสเด็ด เนี่ยสิบบาทก็กินได้นะดีมากเลยนะ
เดี๋ยวมาเอานะคะ
ดูน้ำจิ้มเขา โห
สี่ไม้ อ๋อไข่สองไม้ ของพี่สี่ไม้นะ ราดอะไรแยกคะ
โหน้ำจิ้มเขาเด็ดมากเลยนะทุกคน โอ้ย หมักไว้
จ่ายคนละครึ่งนะคะ ไอ้เจ็ดสิบบาทเมื่อกี้นะจ๊ะ
ค่ะได้ จิ้มราดอะไรแยกคะ
น้องพลอยน้ำจิ้มแยกราดหรือแยก ราดไปเลยค่ะ ไปแล้วนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
พี่สองไม้ราดอะไรแยกคะ ได้นะคะ เดี๋ยวมาเอานะคะ ได้ค่ะ
เสียบวันละกี่ไม้อะตัวเอง
ค่ะ
ทำเสียบมาเนี่ยกี่ไม้ได้นับบ้างไหม
อะไรนะคะพี่
ปลาหมึกอะตัวเองขายอะเอามากี่ไม้
ไม่รู้กับพี่เขาค่ะ คนหนูเป็นลูกจ้างเขาค่ะ
<laughs> อ๋อหนูมาปิ้งให้เขา
ค่ะ
ปังปอนแบรนด์แบรนด์ปังปอน
พี่ลาดหรือแยกคะ
ของพี่เหรอราดไปเลยก็ได้แต่เองเขาให้ค่าจ้างวันเท่าไหร่อ่ะ
ก็สามสี่ร้อยอ่ะพี่
อ๋อเก่งนะเนี่ย
ค่ะ
ปิ้งเองขายเอง
ค่ะ
นักเลงพอ <laughs> จะรับคนละครึ่งด้วยก็ได้โอ้โห
ค่ะ
แต่อีเสียบนี่คือเขาเตรียมให้เราเรามาปิ้งอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
อ๋อเราเป็นนักปิ้ง
ใช่
มาได้นะคะทุกคนตรงสถานีสามเสนนะคะสถานีรถไฟสามเสนร้านปังปอนถูกแบบโอเคขอบคุณค่ะน้อง